สวัสดีค่ะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์บทที่ 7 กันเป็นคลิปสุดท้ายของบทที่ 7 แล้วนะคะ ก็แปลว่าเรียนคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเราก็จะจบบทที่ 7 กันแล้วนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เรื่องนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหา การลบนะคะแปลว่าเขาให้โจทย์เรามา แต่เราจะต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องของการบวกหรือการลบนะคะ เพื่อฝึกให้นักเรียนเป็นคนรู้จักคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่ให้มานี่เราจะต้องเอาไป ทำให้มันเพิ่มขึ้นหรือว่าเราจะต้องไปทำให้มันลดลงนะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะเรียนคุณครูต้องทบทวนก่อนว่าเรื่องที่เรากำลังจะเรียนกันอยู่นี้นะก็ยังคงต่อเนื่องจากเรื่องเดิมก็คือเป็นเรื่องของการวัดน้ำหนักนะคะนักเรียนเรื่องของการวัดน้ำหนักนะก็ยังเป็นบทที่ 7 อยู่เหมือนเดิมนะคราวนี้เป็นเรื่องของการวัดน้ำหนักนั้นเกี่ยวข้องกับอันเดิมยังไงจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบไปแล้วนะคะแต่เนื่องจากนักเรียนยังอยู่ป.1 อยู่นะคะคุณครูก็สอนวันละไม่เยอะนะเพื่อไม่ให้นักเรียนเครียดจนเกินไปครูก็สอนแค่วันละประมาณ 10-15 นาทีนะคะต่อคลิปเอาละเรามาดูวันนี้กันนะคะไม่ยากนะคะเพราะว่านักเรียนมีประสบการณ์จากการเรียนชั่วโมงที่แล้วมาแล้วนะคะเอาละมาดูกันจ้ะ โจทย์บอกว่า เด็กคนนี้ในภาพเนี่ยโอ้หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะเขาบอกว่าคนนี้ แรกเกิดเนี่ย คนนี้ชื่อแก้วตาหนัก3กิโลกรัม เป็นไงคะหนัก3กิโลกรัมนิดเดียวเองใช่ไหมคะ ก็เหมือนนักเรียนตอนเด็กๆนะเกิดมาก็จะตัวเล็กๆลองถามแม่ดูว่าแรกเกิดหนูหนักกี่กิโลนะจะได้ภาคภูมิใจว่าโอ้แม่เรานี่ เก่งกะไรนี่นะเก่งมากเลยที่เลี้ยงเราจนโตมาขนาดนี้ได้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเป็นเด็กดีนะเพราะว่ากว่าพ่อแม่จะเลี้ยงเรามาจนโตเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแก้วตาหนัก20กิโลกรัมแล้วนะ เขาถามว่าแก้วตาเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่กิโล แน่นอนเลยค่ะคุณครูเชื่อว่านักเรียน ที่ชาญฉลาดของครูทุกคนเข้าใจว่าเดิมเนี่ยน้ำหนักมี3กิโล แต่ปัจจุบันเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเป็น20แสดงว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นแน่นอนถูกไหมคะแต่คราวนี้เราจะหาได้อย่างไร ว่าไอ้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วคิดยังไงจึงจะได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะต้องนำสิ่งที่เรารู้จากโจทย์มาเขียนค่ะ เราจะต้องเวลาที่เราจะทำคณิตศาสตร์บอกข้อดีนักเรียนอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะทำคณิตศาสตร์เนี่ย เวลาที่เราจะลบเนี่ย นักเรียนจะต้อง นำตัวเลขที่เยอะกว่านะ นำตัวเลขที่เยอะกว่าเป็นตัวตั้งเสมอเลย เพราะว่าถ้าเอาตัวน้อยลบมันลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยจะเขียนวิธีทำว่า ปัจจุบันแก้วตาน้ำหนักนะ ปัจจุบันแปลว่าตอนนี้ค่ะ นะ เหมือนตอนนี้ ปัจจุบันนี้นะ คุณครูสุนารีหนัก 77 กิโลกรัมเนี่ย คือปัจจุบันคือชั่งขึ้นไปชั่งบนกิโลก็หนัก 77 กิโลกรัมเลย เดิมหนัก 80 นะคะ ก็ไม่ไหวอ้วนจัดเลย ก็ค่อยๆลดนะคะ หวังว่ากว่าจะเจอนักเรียนครูจะสวยขึ้นนะ จะพยายามลด เพราะว่า เดินแล้วเมื่อยขามากเลยนะคะ ปัจจุบัน แก้วตานะคะ ปัจจุบันแก้วตาหนักที่ไม่พอเขียนยาวมาเลยนะคะ คุณครูอนุญาต ปัจจุบันแก้วตาหนัก 20 กิโลกรัม ทำตามคุณครูได้เลยนะคะ เพราะว่านักเรียนอยู่ป.1 จะบังคับเขียนตัวเล็กๆคงจะยากนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมือมันยังไม่สัมพันธ์กันนะคะ คราวนี้ สิ่งที่เราเขียนไปแล้วคือตรงส่วนนี้นะคะ คุณครูขีดด้วยสีเขียว คราวนี้สิ่งที่กำลังจะเขียนอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ คุณครูขีดด้วยสีม่วง แปลว่าเอามาจากไหน เอามาจากโจทย์นั่นเองนะคะ บรรทัดต่อไปคุณครูก็จะเขียนว่า แรกเกิดลอกมาเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องคิดมาก แรกเกิดแก้วตาหนัก นักเรียนยังย่อไม่เป็นนะคะ เพราะว่านักเรียนยังเล็กมากนะ 3 กิโลกรัม นักเรียนสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนักเรียนจะต้องตั้งเลข 3 ให้ตรงกับเลข 0 ข้างบนนะคะ ด้านบนคือ 20 ลบ 3 นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือนักเรียนจะต้องตั้งเลขให้ตรงนะคะ 20 ลบ 3 คุณครูขอขีดเส้นใต้ เวลานักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็ต้องขีดเส้นใต้ให้คุณครูเหมือนกันนะคะ การขีดเส้นใต้บ่งบอกว่าเรากำลังจะคิดหาคำตอบนะ และหน่วยตรงนี้นักเรียนก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ใส่คำว่ากิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ กออีกิ รอโอโร กรอำกรำนะคะ อ่ะ เอาละ หลังจากนั้นเราก็มาหาคำตอบกันค่ะ ว่าหาคำตอบได้อย่างไร แต่คราวนี้ก่อนที่จะหาคำตอบเนี่ยนักเรียนจะต้องมาดูก่อนค่ะว่าโจทย์เขาถามอะไรเรานี่นะคะคือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น คำว่ากี่จะตัดออกนะคะเพราะคือคำถาม นะนักเรียนจำไว้อย่างหนึ่งคำว่ากี่เนี่ยกออีกีไม่เอกกี่เนี่ยมันคือตัวเจ้าปัญหานะคะ กออีกีไม่เอกกี่เนี่ยมันคือตัวเจ้าปัญหาก็คือเขากำลังถามเราว่ามันหนักเท่าไหร่ ก็ตัดคำว่ากี่ออกไปทุกครั้งเลยที่เป็นโจทย์ปัญหาเนี่ย คำว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยนะคะจะมาพร้อมกับคำว่ากี่เสมอเลยก็ตัดออกไปนะตัดออกไปทำไมเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะเราก็ลอกมาค่ะว่าแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เอาแค่นี้นะคะแค่สีม่วงที่คุณครูขีดอ่ะมาดูกันค่ะคุณครูก็เขียนตามที่คุณครูพูดเลยนะคะคือ แก้วตา มีน้ำหนักเขียนตามไปเลยค่ะนักเรียนไม่ต้องคิดมากนะคะเชื่อคุณครูแล้วจะเก่งนะคะแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น นะคราวนี้ก็ต้องมาคิดค่ะว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะ แน่นอนเลยค่ะนักเรียนคุณครูขอขยายใหญ่หน่อยนะเพื่อให้นักเรียนเห็นตัวเลขตรงนี้ชัดขึ้นนะเผื่อนักเรียนเรียนในโทรศัพท์อันเล็กๆจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เอา ตามปกตินั้นคุณครูเคยบอกนักเรียนเสมอเลยว่าศูนย์นั้นมันลบเลขอะไรไม่ได้เลยนะเพราะมีอยู่0 บาทจะไปลบเลข3ไม่ได้นะคะศูนย์จึงพูดเพราะๆกับ2เลขหน้าว่าพี่2ขอยืมหนูหน่อยได้ไหม2บอกว่าอ่ะได้สิฉันใจดี2เลยบอกอ้าวถ้าละฉันมีอยู่2ฉันให้เธอยืมไป1เพราะฉะนั้นฉันก็จะเหลือแค่1นะแล้วเธอก็เอาไป1แล้วกัน0บอกได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเพราะนั้น0ยืมมา1เลข0ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นตัวหน้าก็เหลือแค่เพียง1แล้วนะจ๊ะ แต่นักเรียนอย่าลืมว่า เวลาเรายืม2มาเนี่ยเดิมน่ะ2เขามีค่าเท่ากับ20เพราะฉะนั้นเรายืมมา1ก็มีค่าเท่ากับ10เพราะเขาอยู่ในหลัก10ไงคะเลข2เรายืมเขามา1ก็มีค่าเท่ากับ10 10พอดีไปรวมกับเลข0มันก็เลยมี10เท่าเดิมค่ะนักเรียนนะ นักเรียน มือค่ะสะบัดมือกันหน่อยโอเค นะบริหารมือสะบัดลงค่ะสะบัดลง สะบัดมือลงนะคะ อ้าวเสร็จแล้วชูมือขึ้นมากำมือค่ะนักเรียนจ๋า2มือเลย นักเรียนแบมือขึ้นมาค่ะ2มือเลยนะคะนักเรียนจะเห็นว่าการที่เราแบมือขึ้นมานักเรียนจะเห็นนิ้วของนักเรียนนะคะเล็กๆน่ารัก10นิ้ว หลังจากนั้นทำยังไงแปลว่าตอนนี้เรามี10เท่ากับโจทย์ในโจทย์ข้อนี้ แล้วต้องลบออกไป3เพราะฉะนั้นการลบก็คือการหดเข้าไปนะคะการหดนิ้วเข้าไป3นิ้ว1 2 3เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตดูดีๆซิว่าเรายังโชว์นิ้วกันอยู่กี่นิ้วคะช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะจากนิ้วที่ชูอยู่นะคะหดเข้าไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนได้7ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน ได้7นะคะส่วนตัวหน้าเลข3คุณครูบอกว่าถ้าจะไม่ให้งงให้เติมเลข0นะคะเพราะฉะนั้นมีอยู่1ลบกับ0ก็อยู่1เท่าเดิมเพราะมันไม่ได้ถูกใช้ไปนะคะ เขาถามว่าอะไรคะ แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่ไม่สนใจนะกี่นั้นคือแทนด้วยอะไรแล้วคะกี่ถูกแทนด้วยคำว่า17แล้วนะคะ เขาถามว่ากี่เนี่ยถูกแทนด้วย17แล้วเพราะเราคิดแล้วแล้วเขาถามต่อว่ายังไงเขาถามต่อว่า กี่อะไรคะเขาถามต่อว่ากี่กิโลกรัมเราก็ต่อเอามาเขียนต่อค่ะว่ากิโลกรัมเพราะฉะนั้น ก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น17กิโลกรัมใช่ไหมคะเอาละเอาละ เอาละคุณครูย่อนะข้อนี้ก็จะจบนะคะ เห็นไหมเขาให้วงเรามา2วงแต่เราไม่สามารถจะเขียนวงเดียวพอนะแม้แต่คุณครูก็เขียนไม่พอนะคะเพราะว่าถ้าเขียนตัวเล็กนักเรียนที่น่ารักของครูก็จะอ่านไม่ออก เห็นไหมนี่อะไร นี่คือตอบตอบใช่ไหมคุณครูบอกเสมอเลยว่าถ้ามีตอบตอบเป็นไงคะเราต้องเขียนคำตอบด้วยเลขอะไรเลขไทยถูกต้องค่ะอ้าวนักเรียนมาดูนี่เห็นไหมเขาเขียนเหมือนบรรทัดนี้เลย แก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นดูซิใช่ไหมแก้วตามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเห็นไหม ลอกบรรทัดบนมาเลยเนี่ยแล้วก็มีกิโลกรัมด้วย แต่สิ่งที่ต่างไปคือจากเลข17อาราบิกข้างบนเนี่ย เหมือนบรรทัดนี้เลยนะคะนักเรียนต้องเป็นคนช่างสังเกตนะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เขียนเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรคะ เปลี่ยนจากเลขอาราบิกตรงนี้มาเป็นเลขอะไรแค่นั้นเอง เลขไทยนะคะเพราะว่าถ้ามีตอบตอบเมื่อไหร่เนี่ยมีตอบตอบเมื่อไหร่ คำตอบจะต้องเป็นเลขอะไรเสมอเลยคะนักเรียน แน่นอนเลยค่ะนักเรียนต้องเป็นเลขไทยนะคะเอาล่ะ ข้อนี้ก็ตอบ17กิโลกรัมนะคะโอ้ เขาชั่งน้ำหนักนะ เขาทำท่าทาง อู้ ว้าว เราโตขึ้นเยอะเลยนะ อ้าว นักเรียนก็เป็นแบบนี้นะคะ ต้องกินอาหารดีมีประโยชน์ ดื่มนมนะ แล้วกินข้าวเช้า ข้าวกลางวันและข้าวเย็นทุกมื้อจะได้โตนะคะ แล้วมาดูดิว่า เอ๊ะ สองคนนี้เกี่ยวข้องกันยังไงนะ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ทำอะไร ถือถุงอะไรนะเนี่ย และ ตาจ้ำม่ำนี่ถืออะไร อ่ะ เรามาดูกัน เขาบอกว่า โอ้ ตายแล้วนะ คนนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยนะ วันนี้อยากใช้สีใหม่ๆ แม่ของขุนซื้อเห็ดหอม โอ้โห ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่นะคะ นะ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ โห เห็นทาแก้มแดงเลยนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ แม่ของขุนซื้อเห็ดหอมมา เพิ่ม 11 ขีด แปลว่าในถุง 2 ถุงนี้คือเห็ดหอมนะคะ 11 ขีด เห็ดหอมเป็นยังไงอยู่ในกระเพาะปลานะคะ นักเรียนลองถามแม่ดูนะคะ ทำให้มีเห็ดหอม 18 ขีด แปลว่าโจทย์ข้อนี้มีปัญหาอยู่2อย่าง คือตอนแรกเนี่ย มันมีเห็ดหอมอยู่เท่าไหร่นะไม่รู้ มีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่คุณแม่บอกว่า เอ๊ะ มันน้อยไปนะ ไปซื้อมาเพิ่มอีก 11 ขีด ในที่สุดแม่ก็มีเห็ดหอมรวมทั้งหมด 18 ขีด คำถามถามอะไร คำถามถามว่า ก่อนที่แม่จะไปซื้อเห็ดหอมเนี่ย เนี่ย เครื่องหมายหัวใจนะ มี question mark เนี่ย บอกว่าก่อนที่แม่จะไปซื้อเห็ดหอมเนี่ย คือเครื่องหมายคำถามนะ อย่าบอกว่าคุณครูคะ มันคือตัวอะไรคะ มันคือเครื่องหมายคำถามนะคะ แต่ว่าก่อนที่แม่จะไปซื้อเห็ดหอมเนี่ย เดิมเนี่ย เดิมก็คือก่อนเนี่ย ก่อนที่แม่จะไปซื้อเห็ดหอมเนี่ย แม่มีเห็ดหอมเดิมอยู่กี่ขีด นักเรียนบอกโอ้ครูขา <coughs> หนูทำได้ค่ะ หนูทำได้นักเรียนขอโทษคุณครู คุณครูจามนะคะ โอเค มันเป็นธรรมดานะคะ ฉุนก็จาม สงสัยจะฉุนอากาศนะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ ฝนตก ก็มาทำกันเลยดีกว่านะคะ วิธีทำ เอ๊ะ ใช้สีอะไรเขียนดีนะ เอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะ นักเรียนหญิงคงจะชอบ วิธีทำ โอ้ แดงนี่นา สีแดง วิธีทำนะคะ อะไรมาก่อน คุณครูบอกนักเรียนว่าเวลาที่เราทำ เป็นยังไงคะนักเรียน เราจะต้องไปเอาตัวเลขที่เยอะกว่าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เราถึงจะรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่ เมื่อเราจะรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่ เราก็ต้องหาโดยวิธีการทำไงคะนักเรียน ลบใช่ไหมคะ ใช่นะคะ ข้อที่แล้วเราก็ลบกันนะคะ ก็ใส่เครื่องหมายลบไป คุณครูก็เขียนก่อนค่ะ ลอกมาค่ะ ลอกมา ลอกมา คุณครูใช้สีเขียวเขียนข้างล่างนะ ลอกมา เราจะลอกอะไรก่อนนี่ ลอกที่เยอะนี่ก่อน แปลว่าลอกบอกว่า ทำให้มีเห็ดหอม สีเขียนอ่านยากนะคะ ทำให้ มี เห็ด หอม นักเรียนจะบอกนักเรียนว่านักเรียนคุณครูไม่ได้คิดคำอะไรใหม่เลยนะคะ ลอกมาเนี่ยทำให้มีเห็ดหอม 18 ขีดนะคะ เพราะว่าป.1 นะ คุณครูอยากอธิบายมากเลยหลายๆเรื่องนะคะ ด้วยความรู้ที่คุณครูมีมากมาย แต่ว่าทำไม่ได้นะ เพราะว่านักเรียนอยู่ป.1 ครูจะต้องหาวิธีการทำยังไงนะ จะสอนนักเรียนที่น่ารักของครูให้เก่งขึ้นได้ ก็เอาไปแบบง่ายๆก่อนนะคะ นี่ลอกเสร็จแล้วนะคะ ทำให้มีเห็ดหอม 18 ขีดนะ คำว่าขีดถูกบดบังก็ลบออก หลังจากนั้นก็มาทำตรงนี้ต่อได้เลยเนี่ย ตรงที่ครูขีดออกนี่นะคะ คุณครูจะขีดให้ใหม่ด้วยสีเขียวค่ะ จะได้ไม่งง ก็ลอกตรงนี้มาค่ะ แม่ของขุนซื้อเห็ดหอมมาเพิ่ม 11 ขีด ยาวมากเลยนะคะ ต้องเขียนตัวเล็กหน่อยนะคะ แม่ ที่จะไม่พอนะ ที่ดูแล้วจะไม่พอ คุณครูสุนารีเลยขอเริ่มเขียนจากตรงนี้นะคะ แม่นะคะ ยาวมากเลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ แม่ของขุน เอามาทีละน้อยค่ะ จำมาทีละหน่อยก่อน แม่ของขออุนอขุนนะคะ แม่ของขุนนี่นะคะ ไม่ใช่คนละบรรทัด เดี๋ยวก่อนนะ คุณครูตาลาย นี่ค่ะ แม่ของขุน แม่ของขุน เขียนต่อค่ะ ซื้อเห็ดหอม ซื้อนะคะ ซออือซื้อ ไม่โทซื้อค่ะ เรียนจะสังเกตว่าคุณครูใส่วรรณยุกต์ก่อนนะ ไม่เอา เขียนให้ถูกต้องนะคะ ซออือซือ ไม่โทซื้อนะคะ แม่ของขุนซื้อ เห็ดหอมนะคะ แม่ของขุนซื้อ เห็ดหอม เป็นยังไงคะนักเรียน แม่ของขุนซื้อเห็ดหอมมาเพิ่มอีก มาเพิ่ม ไม่ต้องใส่คำว่าอีกนะคะ พอที่ไม่พอค่ะ ซื้อเห็ดหอมมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ 11 ขีด ก็เขียน 11 ลงไปค่ะ 11 ขีด ความหมายไม่เปลี่ยนนะคะ แม่ของขุนซื้อเห็ดหอมมาเพิ่ม จริงๆ ถ้ามันพอคำว่าอีกก็เขียนได้นะคะ จริงๆวิธีการจะแก้ปัญหาก็แก้ได้นะ คุณครูแก้ให้ คุณครูขยับ 18 ขีดข้างบนไปด้านหลัง 18 ขีด คุณครูขยับมาด้านหลังนี้นะ เพื่อให้มัน เมื่อเราลบได้เราก็ลบนะคะ เพราะว่าดินสอเรามันลบได้อยู่แล้วนะคะ มันเป็นสิ่งของมหัศจรรย์ มันเขียนได้มันลบได้เพื่อจะให้ตัวเลขมันไม่ยุ่งเหยิงกันจนเกินไปคุณครูชอบแฟนซีนะคะ คุณครูก็ใส่เครื่องหมายลบค่ะ เพื่อให้นักเรียนเห็นสีสันที่งดงามนะคะ คราวนี้นักเรียนค่ะมาดูค่ะ ที่หลักหน่วย ที่หลักหน่วยคือตัวนี้นะคะ เลข8กับเลข1 หลักหน่วยคือหลักหลังสุดนะคะ คณิตศาสตร์เราจะเรียนหลักหลังสุดก่อน หลักหน่วยเห็นเลข8 นักเรียนก็ยกนิ้วขึ้นมา8นิ้วค่ะ เรียนยกมือขึ้นมา2มือค่ะ และนักเรียนก็หดนิ้วเข้าไป2นิ้วค่ะ 1 2 นักเรียนก็จะมี8นิ้วเท่าคุณครูถูกไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนดูค่ะว่า8ถูกลบด้วย1ก็ลดนิ้วลงไป1นิ้วค่ะ เป็นไงคะนักเรียนก็ได้7ค่ะ ก็เขียน7นะคะ และเลขหน้าค่ะ หลักหน้าเนี่ย หลักหน้านี่นะคะ นี่ หลัก10ค่ะ หลัก10ก็มี1ลบ1นักเรียนก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วค่ะ แล้วลดนิ้วลงไปก็หมดนะคะ เพราะนั้นหลัก10ก็เลยตอบ0 0 7คราวนี้ไปดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าอะไร เดิมแม่ของขุนมีเห็ดหอมนะ ก็ตัดคำว่าอะไรออกไปคะ กี่ค่ะ ไม่สนใจเลยคำว่ากี่ทิ้งไปเลยนะคะ ลอกมาเลยค่ะ เดิมแม่ของขุนมีเห็ดหอม ครูจะต้องเร็วนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปอัพไม่ไหวนะคะ มันใหญ่นะคะ เพราะว่าครูใช้เวลามันไม่เยอะนะคะ แต่ว่าคุณครูสุนารีใช้เวลาในการอธิบายไปช้าๆ เพื่อให้นักเรียนทันนะคะ เดิมแม่ของขุนมีเห็ดหอม แล้วก็เติมคำว่าอะไรคะ ขีด เพราะฉะนั้นด้านล่างเวลาเอามาตอบจะไม่เอา0มานะคะ ตอบแค่7เฉยๆนะ ปากกาก็เหมือนแบตจะหมดเลยนะคะ เริ่มเขียนไม่ติดแล้วนะคะ 7ขีด ทันการพอดีนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็สอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะ นักเรียนจะสังเกตว่าครูใจดีมากเลยนะ ครูยังไม่ได้ให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ ให้นักเรียน คุณครูให้นักเรียนสอนนักเรียนมาหมดเลย เพราะฉะนั้นหน้านี้กับหน้านี้นะคะ 3 หน้านะคะ ให้ลง 3-4 หน้าเลย ให้นักเรียนใช้ความสามารถร่วมกับผู้ปกครองนะคะ ในการทำเองนะคะ คุณครูเชื่อว่าผู้ปกครองจะทำได้นะคะ สอนลูกได้ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณครูสุนารีอธิบายละเอียดมากเลยนะคะ เอาล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการทำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของบทที่ 7 แต่เรายังไม่จบกันนะคะ เรายังเหลือคณิตบทที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นบทที่ค่อนข้างใช้สมาธิในการเรียนเลยทีเดียว เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ